สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้ fast charge ที่แท่นชาร์จรถ EV ปั๊มเชลศรีสะเกษนะครับ และรถที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ netav และแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า อี เอ Anywhere นะครับ ก็แท่นชาร์จที่ปั๊มเชลเนี่ยจะใช้แอปนี้นะครับ ซึ่งในแอปก็จะบอกพิกัดต่างๆ ว่าอยู่ที่ไหนและในจังหวัดศรีสะเกษก็คือที่ปั๊มเชลนั่นเองนะครับ มีทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี ครับ อย่างละ สอง หัวชาร์จนะครับเพิ่ง ซึ่งวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับ สแกนที่เครื่องนะครับ แล้วเราก็เอาที่ชาร์จเนี่ยมาเสียบกับรถของเราได้เลยนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วสายชาร์จก็ค่อนข้างหนักนะครับ หนักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แข็งแรงแน่นหนาดีครับ เอามาเสียบชาร์จที่เครื่องเราแล้วเราก็กดชาร์จ ที่มือถือ มันก็จะทำการชาร์จให้ครับ ซึ่งถ้าหากแบตเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาหัวชาร์จไปเก็บ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่จะสแกนปิดงานที่เครื่องด้วยนะครับ